คุณกระตามสร้างมันบ่พังกระตามมันบ่ห่างจังก็ขอให้น้องเอียบความชีวีกับแม่ห้างสะเลว อยากแลแต่คนอยากของอยากจองเป็นคนสร้างสมแม่หักลูกสาวตาคมเป็นหนึ่งในล้านสะดังแก้วตาคือปีละที่ผ่านมาบ่มีปัญหาเลยปัญหาบ่มีบ่มีปัญหาหยังเลย
คำเอ่ยโอวาสาวแม่นางกับมีดาวนี่ดีอิลีเดอร์ต้องปากกาที่คือสิ่งที่พี่ต้องการเพราะ
มาเด้อพี่น้องผู้ใดอยู่ข้างนอกข้างในมวลน่ะเด้อครับข้างในมวลแล้ว
ถวายบังคมพระเจ้าค่ะเสด็จพ่อเสด็จแม่
ความสุขที่มีแก่เจ้าปิ่นทองเอ้ย
เสด็จพ่อเสด็จแม่พระเจ้าค่ะเออลูกมาแต่สอบปานนี้มีธุระหยังกันบ่เนาะพระเจ้าค่ะเสด็จพ่อเสด็จแม่
คือจังสี่เด้อลูกหลานพ่อเออลูกของพ่อก็มาพอไม่ได้ที่ปรึกษาจบฟังในดีบ่ลูก เรื่องนี้พ่อกับแม่เปรียบเสมือนไม่ไกลฟังน้ำไกลห้วยจักสิไปวันนี้หรือวันพรุ่งพ่อก็เลยคิดว่าจะเห็นหน้าหลานตอนนี้ปิ่นทองใหญ่เป็นบ้านแล้วสมควรสิอภิเษกได้แล้วหรือว่าในใจคิดว่าแนวใดลูกหลาน
เสด็จพ่อเสด็จแม่พระเจ้าค่ะ
อันใดลูก
สำหรับเรื่องนี้ปิ่นทองน่ะยังบ่คิดเลยพระเจ้าค่ะเสด็จพ่อเสด็จแม่
เอ้า
สั่งว่าแต่ว่าเสด็จพี่
เป็นอย่างลูกหลาน
แต่ว่ามื้อนี้นะปิ่นทองเสียว่าเนี่ยเสด็จพ่อเสด็จแม่ ออกไปแลนว่าวก็เอามาได้คุณดอกเบี้ยกับมั่งแม่พระเจ้าค่ะ
ไปเรียนมาลูกหลาน
พระองค์
ว่าจะไรเบิด
ชักเป้าอีกแล้ว
เนี่ย แลนว่าว
เออคือเป็นมือเป็นไม่ต้องคืออย่างลูกเนี่ยกับว่าคืออยากเอาไปอย่างคือสิมาหมกมุ่นแต่กับเรื่องชักว่าวแต่ว่า
เขาเล่นวาว
เอา แรงกับสิว่าทั้งแรงทั้งชักกันสิพระองค์
เขาทำงานทำงานขวบอะไรดีเว้ย
โอ้ยน้องคือจะว่าพ่อทำไหน
เจ้าสิเป็นนางบ่าวนะเฮาบ่
กสิไปตัวขันพระองค์ไปกสิกล้าปล่อยไปผู้เดียวกี่ห้าเออสเล็กตอด
ยังละสเล็กสด
โอ้
มาช็อตอีกเลยเนาะ
มัน
ก็ได้อยู่ได้อยู่มาจะได้นอนพระเจ้าค่ะ
มันปลาไหล
กูต้องถามเวอร์มันสะกอนไม่ค่ะเสด็จพี่
ถามเด้อ
เสด็จแม่
อันชุดกับชฎามันเข้ากันบ่เวอร์
เอา เสด็จแม่กับส้มผสมไข่ยังจอกหลอกแกงแรงอันนี้ก็สวยงามในความเข้มแข็ง
เอาล่ะไปพ่อกับแม่กับว่าบาดอกลูกหลาแต่ว่าไปก็อย่าลืมคำลืมหมดเด้อลูกเด้อ
พระเจ้าค่ะเสด็จแม่
ชักแล้วก็มาพระองค์
ไปสนุกไปเรื่อยๆไปสอนวันนี้
เชิญเสด็จพ่อเสด็จแม่ขอพักผ่อนพระเจ้าค่ะ
ถ้าเป็นเช่นนั้นก็ขอเชิญพระองค์ทรงเสด็จสวรรคตพร้อมกัน
โอ้ย
จั อาวุธ ปิ่นทองเท่านมหน่อยโอรสองค์กษัตริย์ตุพระเอ๋ยจัดการเตรียมจุราบาวไปสนามกวง สนามหลวงพอเคยเล่นแข่งขันกันมาได้ขาดส่วนอามาตย์ใหญ่หน่อยเวลานี้ส่วนอุรา
ลมไว้ไว้ ใกล้ถึงทันว่าสิ้น ฝน ใกล้ดินแท้ แพง ใจเอ้ยใจ มาคือไม่พาทัว ใจ เอ้ยเจ้าว่าเราเอง
สวัสดีครับ ช่องยายมัย Official ครับ โดยแอดมินปาโกสุริยวันทาครับพี่น้องครับ
น้องจะได้เงินเหลือแห้งหักแต่น้อง
ปยโกสิพามาเบิง เอฟ ซี ครับ มาเบิง
ถึงว่าสมคนแพงดอกบ่จริงทาง
แฟนคลับเนาะสาวน้อยเพชรบ้านแพงที่มาให้กำลังใจครับสำหรับค่ำคืนนี้ที่โคกสูงครับพี่น้องครับ
ปีเก้าไม้เบิดเพื่อนฮ้อนเบิดเดือนส่งให้พี่
หน้า หน้าที่ว่าการอำเภอโคกสูงครับ ตอนนี้สองทุ่ม
ในว่าระอีกที
ประมาณประมาณสองทุ่มครึ่งครับพี่น้องครับ
ปีไม่มาหอดแล้วมองเห็นฟ้า แจ่มใส
ตอนนี้ภายในงานครับ
ว่า
ผู้คนกำลังทยอยทยอยเข้ามาเรื่อยๆครับพี่น้องครับตอนนี้ครับ
ปีมา
ตอนนี้เป็นลาน
เมื่อพี่ไกลจากลุง
เพื่อนเนาะ หน้าที่ว่าการอำเภอโคกสูงครับพี่น้องครับงาน
สุขสุดเส
ฤดูหนาวครับพี่น้องครับงานฤดูหนาวครับ
ลืมเธอนะ
ตอนนี้กำลังล่ำฉากแรกครับ
พี่จะ
คอนเสิร์ตยังไม่ทัน
คำว่าแฟน
ยังไม่ทันได้รันคอนเสิร์ตนะพี่น้องเนาะครับผม
พี่สุขแสนน้องระทม ผมหัวใจ ท่านว่าไกลไปได้มกราขอเอินสั่ง
เดี๋ยว ปยโกสิพาไปเบิ่งมันขายบัตรจักบาทครับ ตอนนี้
น้องคือสิจำน้องว่าได้
มีทั้งบัตร เข้ามาชมแล้วก็มีทั้งเก้าอี้ครับ
ไปถึงนา
นี่ครับเก้าอี้
อย่า
เก้าอี้นะนี่ตัวตัวละยี่สิบบาท
ห่วงหลัง ว่าลอยวัน โอ้ยโอ้ยนอ โอ้ยนอ โอ้ยละ อ่ะลุกขึ้นมาพอดน้ำกันเด้อค่ะเด้อปีใหม่ไก่แจ้ค่ะ ใกล้จะหมดธันวามกราก็จะเข้ามาเยือนเสียแรงนับเลือนจนจะแก่เข้ามาถึงทีรอรอรอเฝ้ารอความหวังที่มีธันวาเดือนไทยของปีรักที่มีก็จะให้ไปไปกับน้องอย่ามองเด้อใจให้ไอ้มีบังบ่ความมากันอยากมีคนเดินสู้ได้เรื่องตามสันมันทองมองกับใครอะไรจะอายน้องตายที่ส่งเจ้า
เดี๋ยวจะพาไปเบื้องด้านนอกพี่น้อง
ว่าเวลา
พวกกำลังทยอยทยอยกันเข้ามาครับผม
ว่าตายเป็นเอาต้องทนเอาแม่เจ็บปวดเพียงไร รักษา
ชาวต่างชาติครับเนี่ยครับ ม่วนแล้วครับ หมอลำเริ่มกับเริ่มม่วนแล้วครับพี่น้องครับ
ถือบัตรคนละใบนะครับถือบัตรคนละใบคนละใบ
ด้านหน้าครับ ด้านหน้าครับพี่น้องครับ
ผู้หญิงนะครับมีกระเป๋าเปิดกระเป๋ารอเลยนะครับเดี๋ยวจะมีเจ้าที่ตรวจนะจะมีเจ้าที่ตรวจนะครับ
ต่อคิวกันครับ
มีกระเป๋าเปิดกระเป๋า
ต่อคิวกันซื้อบัตรครับ
ถือบัตรคนละใบคนละใบ
เป็นงานฤดูหนาวประจำอำเภอมันครับ งานจัดหลายมือครับพี่น้องครับ
เข้าซ้ายมืออย่างเดียวนะครับเข้าซ้ายมืออย่างเดียว
บัตรหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับ เป็นบัตรผู้ใหญ่ครับ
ต่อแถวเลยครับต่อแถวต่อแถวเข้ามา
บัตรหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับเป็นบัตรผู้ใหญ่แต่บัตรเด็กน้อยยังไม่รู้ว่าบัตรเท่าใดครับพี่น้องผมบ่เห็นติดไว้
เดี๋ยวขอเชิญ ครับต่อแถวนะครับต่อแถว ต่อแถวต่อแถวต่อแถว
เอฟซีสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ อายะคิดว่าครับ อันนี้เพิ่งเริ่มครับ สองทุ่มกว่าๆครับพี่น้องครับ
ด้านในยังมีพื้นที่อีกเยอะนะครับด้านในยังมีพื้นที่อีกเยอะ
กำลังทยอยทยอยเข้ามาเรื่อยๆพี่น้อง
บัตรร้อยห้าสิบบาทร้อยห้าสิบร้อยห้าสิบ
ถือโอกาสมาเบิ่งมหรสพแล้วก็มา
นะครับใหม่พัชรีนะครับเล่นสามทุ่มตีสองนะครับใหม่พัชรี วงใหญ่ครับวงใหญ่ ทีมงานกว่าร้อยกว่าชีวิตเลยนะครับใหม่พัชรีนะครับ
เอาเป็นอย่างคือ
ที่แน่นอนครับที่แน่นอน
อ๋อครับ
วันที่ห้านะครับ
เป็นประกาศล่วงหน้าว่าไม่วัชรี ผมก็เลยว่ามื้อนี้
ไม่มา เราทำดีครับจากทีมงานผู้จัดนะ ทีมงานผู้จัดทีมงานผู้จัดพวกคนครับใครว่ามาแน่นอนครับกับใหม่พัชรีนะครับ
ครับเอาพี่น้องครับคลิปนี้ฝากไว้สักนี้ครับพี่น้องครับโคตรยังมาเรื่อยๆอยู่นะครับ ขอบคุณจากการติดตามกับช่องยายมัย Official ครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ